เอาทำเวรขยะ พอดี ยังตกค้างอยู่บางอย่าง ตอนนี้ไล่เก็บ ไล่เก็บตั้งแต่หอหญิงไปเลยเนาะ ถ้ามีก็เอามาเลยนะ ถุงละห้าบาท เอาไป รับซื้อถุงละห้าบาท มีขยะไหม ไม่มีครูก็จะดูตามระเบียบตามนี้เลย ไม่มีใช่ไหม ไม่มีแล้ว รถมาบริการถึงที่หาที่ไหนได้ <laughs> รถมาบริการขยะถึงที่น่ะไม่ใช่ธรรมดา ไอ้นั้นเวรอะไรครับน่ะ ธิดาเหรอ ใครน่ะทำเวร ธิดาป่ะน่ะ ใครน่ะ ธิดาหรือสุริรัตน์วะเนี่ย ธิดานี่นะ ไป ไปต่อเลยไม่มีไม่มีขยะแล้ว มีขยะไหม อ๋อทำไมมีเหลืออยู่เหรอ ยังมีอีกไหม ข้างข้างบนมีไหมข้างบน ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเมื่อเช้ามาเอาเมื่อเช้ามาเอาครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้ก็คือจะ ตอนนี้จะตามกวาดให้หมด มีอีกไหม ไม่มีใช่ไหม อ๋อไม่มีไม่มี ตอน ตอนนี้จะไล่เก็บให้หมดตรงไหนตรงไหนแล้วก็จะได้สะอาด ตอนนี้ หัวหน้า สมโพธนะหัวหน้า หัวหน้าสมโพธหัวหน้าเวรขยะเนาะ มาจัดการ จอดรถเสร็จแล้วก็ไปมองหาเนาะ เออเอาจอดไว้ก่อนเนาะ จอดไว้ก่อนตรงนี้นะ อันนี้เวรอาหาร อ่า มาดูนะครับเรียกว่าตามเก็บตามเก็บตามเก็บ อันนี้มี อันนี้ยังไม่หยดไม่หมดเลยเนาะ ในนี้มีไหมเวรมีขยะไหม เออมีขยะหรือ อ้าวได้แล้วมีขยะแล้ว ยกไปเลยวันนี้เวรสุดแดนกับใครเอ่ย วันนี้เวรสุดแดนวันอังคาร สุดแดนอรำพา ชุมพลสุพจน์เนาะ อ๋อขยะมีอยู่ เอาขยะมา
ขยะมาเปมาตีเลย
เปลี่ยนกัน เอาถุง เอาถุงเปล่ามาเปลี่ยน อันนี้คือ เออนี่ถุงนี้ถุงนี้มี
นี่ค่ะเป็นเป็นขวดค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาถุงเปล่ามาเปลี่ยนเอานี่ไปก่อน ถุงเปล่ามาเปลี่ยนได้ ก็คือตอนนี้ตามเก็บขยะตั้งแต่หอหญิงมาเรื่อยๆ ก็คือข้างนอกมีไหมข้างนอก ข้างนอกข้างนอกมีอยู่ แต่ยังไม่เยอะยังไม่นั่นตรงนี้มีอีกไหมครับ ตอนนี้คือ หัวหน้าสมโพธิ ไอ้นี่ทำไมขยะมันขาดยังไงเหรอ ทำไมเป็นหย่อมๆงั้นล่ะ มันแค่มันได้ทั้งหมดไม่สลัดลงไปได้หรือเปล่า ลองสลัดลงไป มันมันใช้ได้ไหมถุงนั้นอ่ะมันลักษณะมันขาดเหรอ มันขาดหรือว่าเป็นทั้งหมดเหรอมันขาดเนาะ อ๋อถ้ามันขาดก็ ไม่มีแล้วใช่ไหม อ๋อไม่มีแล้ว ไอ้นี่มันได้นิดเราหมดแล้ว อืมตอนนี้เราก็ตามเก็บเมื่อเช้าลูกน้องของหัวหน้าสุสมโพธิมาเก็บ ตอนเช้ามาตั้งแต่หกโมง และตอนบ่ายนี้ตอนเย็นนี้ก็เป็น ตอนเย็นนี้ก็เป็นอ่า หน้าที่ของหัวหน้าอ๋อหน้าที่ของหัวหน้า หน้าที่ของหัวหน้าตามเก็บหรือว่าตามเก็บทั้งหมดอะเก็บให้หมดเลย ไม่มีเหลืออยู่อย่างน้อยก็ยังไม่มีโอ้ขยะทั้งโรงเรียนเลยเนี่ยเมื่อเช้านี้อะไรทำอะไรครับตอนนี้ ฮะ เราก็เอาไปทิ้งทั้งหมดเลยไม่ต้องเอาขยะใหม่ ถ้ามันใส่ได้ก็ใส่ใส่ไม่ได้แล้วก็เอาเอาออกจากตรงนั้นก่อนไปทับเอายังไง เออเอาไอ้นั้นออกก่อนเนาะ หรือว่ามันจะไม่ เออสามารถที่จะมา ทับต่อต่อกัน รู้สึกว่า ไอ้นั่นมันยังไม่เยอะหรือเปล่า กะแล้วเมื่อเช้าลูกน้องของ หัวหน้าสมโพธิมาจัดการ ตอนเช้าไอ้นั้นยังไม่เต็มหรือเปล่า ยังใช้ได้อยู่ เอาได้แล้วไม่เป็นไรนะไม่ต้องละอันนี้เราตามเก็บเนาะตามเก็บให้หมด ทีนี้ ต้องเอาไปคืนเขาไหมเนี่ยตรงนั้นอ่ะที่เขาต้องการใช้อ่ะ ใช่ไหม ต้อง เฮ้ย ต้องเอานี่ไปคืนไหม ต้องเอานี่ไปแทนไหมหรือพูดคืนไม่ใช่ ไม่ต้องไปแทนเหรอ แล้วเขาได้อะไรใส่อ่ะ มีแล้วเหรอ อ๋อนี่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  กล่องนี้เอาไม่ต้องใส่กล่องนะเอาเทเทออกอย่างเดียวเพราะว่ากล่องนี้จะเอาใช้ประโยชน์ได้อีก อ่าเพราะว่ามันกินเนื้อที่เออกล่องไปทำประโยชน์ได้อีก อืมวางไว้เลยเนาะ วันนี้ก็เป็นเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ลูกน้องของหัวหน้าสมโพธิก็จัดการละ ชื่ออรำพา ทำแต่เช้าเลย สองคนกับชัยวัฒน์อ่า ตอนนี้ อ่าเป็นหน้าที่ของหัวหน้าเก็บกวาดเนาะ เก็บกวาด หลังจากลูกน้องทำกันทำเมื่อเช้าเสร็จเรียบร้อยเนาะแต่ยังไม่เสร็จดี เออ จะได้ไม่ต้อง จะได้ลูกน้องก็จะได้โอ้ชัยวัฒน์ก็ทำเรียบร้อยเนาะชัยวัฒน์อ่ะ อ่าตรงนี้ครับตรงนี้ครับมีตัวหนึ่ง อ่าเราจะยกมาหรือว่ายังไงลองวางแผนดูมันหนักไหมสงสัยไม่หนักมั้ง เพราะว่ารถเรานี่ผ่านตัวไหนได้ประโยชน์หมด ผ่านตัวไหนได้หมดเลย อ่า จับใส่เลยเนาะ นี่เรียกว่าการเก็บกวาดเก็บให้หมดเลย <coughs> การเก็บไปทุกจุดทุกจุด เมื่อเช้าเขาเรียกว่ารอบแรกรอบสองอันนี้รอบสอง มีสายหนึ่งสายสอง สายหนึ่งก็คือเมื่อเช้าแต่สายสองเมื่อตอนบ่ายสองบ่ายสี่โมง เนาะเขาเรียกว่าทำงานด้วย เขาเรียกว่า ได้บุญได้กุศลเนาะที่เราทำงานด้วยจิตใจ ทำเพื่อโรงเรียนเนาะนี่ถือว่าสุดยอดละ ทำงานด้วยความสุขเนาะ ทำงานให้โรงเรียน เพราะว่าเราก็อยู่โรงเรียนเนาะ เราก็ได้ช่วยพัฒนาช่วย ตอบสนองพระคุณโรงเรียนเนาะ ไอ้นั้นมีขยะเปล่า ไม่ใช่มั้ง ดูนาฬิกาสิ โอ้เวรดูนาฬิกาที่กี่โมง ครูไม่ได้ดูนาฬิกาเลย ครูว่าไม่ใช่นะพวก เวรนั่นน่ะพวกกดเวร นักเรียนหอหญิง หอหญิงทำเวรอ่ะ เขากดออดนี้แสดงว่าหอหญิงทำเวรแน่นอน ตรงนี้ไม่มีเลยนะ อันนี้ยังไม่เยอะเลย ยังไม่มี อันนี้ฝีมือของหัวหน้าสมโพธ อ่า ถนนมีไหมน่ะ ฮะ ใช่เหรอ ไม่มีอ่ะ ลองไปดูหน่อยไป ทางนี้ทางนี้เมื่อเช้าเอาแล้วทางนี้ถ้าเอาแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้มาทางนี้เมื่อเช้าไปทางโน้นที่เดียว อ่ะใครบ้าง
โอ้ยกูไปยัดใส่ยูทูบเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้ไปไหนมาเมื่อกี้ครูเห็นเงียบเลย
แผ่นเปตอง
อ๋อเล่นเปตอง นั่นยังมองเห็นเลยมองแต่ไกลเห็นเลยขยะเห็นไหม ขยะนี่นะเผลอนิดเดียวไม่ได้หรอกเยอะเลยแหละ เห็นไหม ครูถึงมีการกวาดไง เขาเรียกว่า ตามเก็บมาตามเก็บ ตามเก็บตามเก็บ ตามเก็บ ตามเก็บให้เรียบร้อยเนาะ เห็นไหมแป๊บเดียวก็เต็มแล้วแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว ตามเก็บให้หมดเลยต้องมีคนช่วย ไข่มุกกลับบ้านแล้วเหรอ อ๋อ ถ้า ตามเก็บเนาะ ถึงว่าพากันไปเล่นเปตองที่ไหนเนาะ เห็นไหมยังเต็มอยู่ยังมีเหมือนเดิมอ่ะนี่ให้ลูกน้องช่วยหน่อยให้ให้ลูกน้องช่วยหน่อยช่วยเขาหน่อยได้บุญนะ ลองลองช่วยหน่อยไม่ช่วยก็แล้วแต่นะ อ้าวบอกว่าไม่ใช่เบะไม่ใช่เวรเขาว่างั้น ไอ้นี่เขาเรียกว่าเด็กบ้านเด็กบ้าน เด็กบ้านไม่ได้ช่วยไม่ทำอะไร ชื่ออะไรเด็กบ้านชื่ออะไร เด็กบ้านชื่อว่า นายอะไรนะเนี่ย นายวารินหรือเปล่าเนี่ยนาย ไม่ใช่ ชื่ออะไรเด็กบ้านเนี่ย ตอนนี้เราเก็บไม่ให้มีเหลืออยู่เออตรงนี้มีอะไรของอะไรเมื่อไหร่เมื่อกี้เหรอ ใช่ป่ะ ฮะ ของของเราหรือเปล่า เฮ้ยแล้วของเราอยู่ไหนเมื่อกี้ อยู่ข้างในนี่นะ เห็นไหมเห็นไหม อืมเดี๋ยวให้หกข้างหลัง ขยะมีสองสายสายหนึ่งสายสองเมื่อวานเมื่อเช้านี่สายหนึ่งตอนบ่ายนี่สายสอง มีอยู่สองสาย หกนะหก มีอยู่สองสาย สายหนึ่งสายสอง เขาเรียกว่า เช้าหนึ่งสาย บ่ายหนึ่งสายเนาะมีสองสาย เห็นไหมยังมีอยู่ตลอดละ เมื่อกี้กดกริ่งเด็กผู้หญิงทำงานแน่นอนนะ ยังครับตอนนั้นต่ออีกนะเอาวางไว้เลย อ๋อแสดงว่านั่น ถ้าถ้าถ้าเอาให้คุ้มก็คือ ถ้าเอาให้คุ้มนี่ต้อง ต้องใส่ เมื่อเช้าทำ ชุดหนึ่งละ อ่า อันนี้ก็ อ๋อข้างในมีอยู่ด้วยเนาะอืม นั่นเห็นไหมมีงาน เมื่อเช้าลูกน้องของหัวหน้าสมโพธ ไปเก็บขยะแต่ตอนบ่ายนี้ หัวหน้ามาเคลียร์เรียกว่าเคลียร์ดีกว่าเนาะ มาเคลียร์ มาเคลียร์เรียบร้อย ไม่มีเหลืออยู่ตัวนั้นมีเหลือหรือเปล่า ไม่มีแล้วเนาะ แล้วตัวนั้นอีกตรงที่ ตรงนั้นเนาะเราดูตรงนั้นก่อนและตรงหอเราด้วย ตรงนั้นอ่ะมีเหลืออยู่ไหมลองดู ลองดูลองดู ลองดูลองดูตัวนี้ลองดูตรงนี้เนาะ นี่มาดูสิ เออนี่เอ้ยมานี่มาเอาก่อนเอาก่อน มาเอาก่อน อืม ต้องหาถุง เฮ้ยจะเอาขึ้นมาทำไม มา <laughs> เอา เอาไอ้ที่มันไม่มีไอ้ที่ไอ้ที่ ใช้ให้คุ้มเลย ใช้ให้คุ้ม เอาไอ้นั่นอะยังยังบางอยู่ยังยังหลวมอยู่ ไอ้นั่นยังหลวมอยู่ เนี่ยนั่นนั่นยังหลวมอยู่นะ ฮะ ฮะ เอาไอ้นั้นใส่อีกใส่ตัวนั้นอีกได้ฮะ ใส่ไม่ได้แล้ว มันเป็นยังไงมันหลวม เต็มแล้วเหรอ คือว่ายังยังไม่เต็มนะ ยังเหลืออยู่นะเสียดาย <laughs> ไอ้นั้นเด็ดเด็ด
Yeah, yeah, yeah.
มันมัน มันต้องไปวางไว้ที่นั่นต่อ ต้องไปวางไว้ ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้นี่อะไรหนังสือเนาะ ต้องต้องอะไรนะ ต้องคุ้มค่า ถ้าหลวมอยู่ไม่คุ้มค่าเนาะ เนี่ยหลวมอยู่ไปไม่คุ้มค่าเนาะ ไอ้นี้ทิ้งไม่ได้ครับต้องไปเอาที่นั่นดูสิ ไม่คุ้มค่านะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นต่ออีก
เบาเบาเบา อ่าแล้วพี่เขาไปไหนกันหมดแล้ว ได้หมดแล้วว่าพี่เขาไปไหนกันหมดแล้ว เออแล้วผู้ผู้ชายล่ะโอ้พี่เดียว
นี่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  เอามาเลยเอ้ยแล้วเอาเอาไอ้นั้นออกก่อน
ผู้ชายเขาเป็น
เอาให้คุ้มค่า มัน เขาเรียกว่าใช้หลวมๆไม่เอาต้องใช้ให้มันคุ้มเนาะ ไอ้นี้อีกโอ้ยถุงใหญ่เกินเนาะ
เอ้าว่าอยู่ทีมเดียวกันกับพี่จูน
ไอ้นี้อีก ไอ้นี้น่าจะใส่ได้นะครูว่านะ
ทำไมมีหลายวันจัง
มัน
ใช่แล้วก็
อันนี้ด้วยนี่
แล้วทำไมนี่มันไม่เจ็บอย่างเงี้ยดู ทำอะไรมันไม่เจ็บ
ตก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 
อุ้ยทำอะไร โบสี่โมงเจ็ด สี่โมงเจ็ดสิบค่ะ สี่โมงเจ็ดสิบค่ะ
เออตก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  เนี่ยขยะล้วนๆเลย
แต่ยังไม่ดูอ่ะ
เอานี่เทอีกเทให้หมดเลย เอาให้คุ้มค่า
ไม่ดูยังไม่ดี ดูไม่ดี
เอาให้คุ้มเลยครับ นี่เอาให้คุ้มเลย
ก็ก็คือที่ปากด้วยกันต้องก็ต้อง งานไม่ดี
อืม
อย่างเลย ก็เอาเสียงให้ดังดัง
<laughs>
ดังดังดัง ดังยัง เนี่ย
นี่เห็นไหมธนวัฒน์ไม่อยู่
เนี่ยเนี่ย
อันนี้จะคุ้มค่าหรือมั้ง เออสารวินนี่เวนไก่ ไม่มีเวลาได้ด่าสารวินสักทีเลย เพราะว่าสารวินทำเวรอื่นแล้ว มาดูตัวนี้ครับว่าจะคุ้มไหมเนี่ย
เอ๊ะ
ไอ้นี่ได้เยอะแล้วเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่หลวมเยอะไหมเนี่ย
หวานหนูไปซื้อน้ำ
ไม่หลวมเหรอ
ยืดแล้วหนามาก
มันหนัก อ้าวมัดเลยครับงั้นอ่ะไอ้นั่นโอ้ย คือว่านะ สามถุงวันนี้ได้สามถุงเนาะ สามถุง
แล้วนี่รถมาหรือยังอ่ะรถกลับแล้วก็
เฮ้ยฝรั่งมาแล้ว
สามถุง โอ้ยมันหลวมนี่นะ มันจะให้ได้คุ้มค่านี้จะต้อง
ปีใหม่
มันไม่คุ้มค่าลำบาก
ไปรถเดือนเนาะถ้าไม่มีรถยังไงก็ไปเรียกที่บ้านเนาะ
เนี่ย เรียกอะไรคะ
ถ้าเธอไม่มีรถตับอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้มัดไอ้นี่
ก็เดี๋ยวจะไปส่งให้ไง
ฮะ
น่ะ หลบนี่เด้อ
มันหลวม ลองดูสิถ้า ถ้าไม่มัด ไม่มัดนี่หมาเข้าไปน่ะ หมาเข้าไปแน่นอน มันน่าดูเลยเนาะขยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ ปังอืม โอ้มันมีเรียบร้อยแล้วน่ะ อันนี้มัดแล้วเนาะเออมัดแล้ว มัดแล้ว
เราเราเรา เจ๊
ไม่มัดนี่โดนหนักเลยแหละ อันนี้มันเป็นยังไงถึงอ่าเยอะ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  น้ำต้องเอาเชือกมามัดครับ ไม่กล้าจับเอาเชือกมามัดเลย ใส่รวมกันไหม อืม ใส่รวมกันเลย แล้วก็หาเชือกแถวนี้แหละ ถ้าส่งไปแบบนี้นี่ นี่นี่ มีบ้างไหมเชือกอ่ะ มัดตัวมันไม่ได้ ไปล้างมือเออ มันขาดแล้วเนาะ ถ้าไม่มัดไม่ได้นะครับผิดเลยอ่ะ ไปล้างมือทีหลังก็ได้ ได้ยัง ได้แล้วเนาะ เวรสุพจน์ทำความสะอาดเกลี้ยงเกลาเลย สุดยอดเลย สุพจน์เวรวัน วันอังคารเนาะ เวรวันอังคารเรียบร้อย ดูแลทั้งไก่ดูแลทั้งเวรอาหารเนาะครบสูตรเลย ครบสูตรครบสูตร ดูแลเวร โอ้วันนี้แกงอะไรเอ่ย
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราเนาะอืมผัดกะเพรา ผัดกะเพรา <clears throat> พรุ่งนี้เมนูอะไรพรุ่งนี้ตอน
พรุ่งนี้เช้าเหรอ
เออพรุ่งนี้เช้า
อืมฟักทอง
อ๋อฟักทอง และตอนกลางวันนี้ก็มีอาหาร
ปลาเอ้ยไก่
ไก่เนาะ
ต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำมันยำไก่
ตกตกลงเป็น
ยำ
ยำ
อันนี้ไงที่เหมือนแบบมันมีลาบด้วย
อ๋อแบบนั้นเนาะยำกับต้มยำคนละอย่างอันนี้คือยำไก่
ยำ
ยำไก่เนาะ
อย่างที่เราฉีกไปชิ้นชิ้น
อ๋อแบบนั้นเนาะ วันนี้เวรมีทั้งหมดกี่คน ดูหน้าตาเวรหน่อย เวรที่
อ่านชื่อนะคะเดี๋ยวหนูอ่านชื่อ
วันอังคาร
อังคาร
สุพจน์
สุพจน์ชุมพ
ชุมพลมาไหมสุแดนมาอรำพามาและก็ชุมพลมาไหม
ชุมพลไม่เห็น
ชุมพลไม่เห็นเหรอ อ๋อ วันนี้เวรเรียบร้อยเนาะคนที่ขาดก็เดี๋ยวต้องถามดูว่าใครไม่มาทำเวรบ้างเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ